กัปตันทำอะไรครับ มันทำอะไรคะ อะไรนะครับ มันทำอะไรนะคะ
อืม ทำทำฟอง
ทำฟองอ่ะลุกขึ้นทำดูสิมีฟองเยอะไหม หมุนไปข้างหน้าสิครับหมุนไปข้างหน้า ว้าวว้าวฟองใหญ่มากเลย ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว อุ้ยมันมาตกอยู่ตรงนี้นี่เอง ทำไมสิ ทำไปไกลๆเลยนะ ว้าวฟองใหญ่มากเลยโอ้ ว้าวสวยไหม ฟองใหญ่จังเลยครับ อุ้ยปิวไปแล้ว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 จอแตกไปแล้ว อุ้ย ทำไม ทำไมพื้นนี้เป็นฟองหมดแล้วอ่ะ โอ้ เต็มเลยเอาไปทำใหม่ไปทำใหม่ ไปทำใหม่ <laughs> น้ำน้ำฟองหมดแล้วก็มาจุ่มน้ำฟองใหม่นะครับ ว้าว ว้าวฟองใหญ่มากเลยว้าว ฟองใหญ่จังเลย ใครทำฟองเก่งๆอะไรครับ มันเป็นอะไรอันนั้นมันเป็นอะไร
เล่นฟอง
ฟองมันเป็นไปไปอยู่ทำไมตรงนั้นน่ะ ฟองมาอยู่อะไรตรงนั้นน่ะครับ
มันอยู่นิ่งๆ
มันอยู่นี่เหรอครับ โอ้ทำไมมันไม่ขยับเลยอ่ะ ทำไมฟองไม่มันไม่ขยับเลยอ่ะ มันไปมันไปทำมันไปไปทำไข่อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า มันไปทำไข่ตรงนั้นหรือเปล่า โอ้โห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  มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว ว้าวอะไรอ่ะ ว้าทำไมมันเต็มหน้าเลยเนี่ย อืม <laughs> อะไร
แทำให้ตันดูเลย
ฮะ
ทำให้ตันดูเลย
ให้แม่ทำให้ดันดูเหรอ เหรอ
ไม่ใช่ ถือกล้องให้ตันดู
ถือก็ให้ตันดู อ่ะแม่ถือแล้วไง แม่ถือแล้วไง มางั้นงั้นงั้นถือ
เนี่ย
งั้นตันตันถือให้แม่แม่ทำให้อ่ะตันถือให้แม่ทำให้
ตันทำ
ตันถ่ายแม่ โอ้ใครอะไออะ เอาไปไกลๆสิ